นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ กับโครงการสนับสนุนสินเชื่อเพื่อการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์และกิจการที่เกี่ยวเนื่อง หรือโครงการล้านละร้อยของรัฐบาล ภายใต้บันทึกความเข้าใจหรือ MOU ระหว่างกรมปศุสัตว์และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เพื่อส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ได้แก่โคเนื้อ กระบือ แพะเนื้อ และไก่พื้นเมือง รวมถึงเพิ่มขีดความสามารถอาชีพที่เกี่ยวเนื่องในภาคปศุสัตว์ ทั้งนี้เพื่อฟื้นฟูอาชีพเกษตรกร บรรเทาความเดือดร้อนเสียหายอันเนื่องมาจากภัยพิบัติ ภัยธรรมชาติ และผลกระทบจากราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำ อีกทั้งเพื่อเป็นการสร้างอาชีพทางเลือกใหม่ ด้วยการปรับเปลี่ยนพื้นที่ไม่เหมาะสมมาเลี้ยงสัตว์จำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ อย่างเช่น วิสาหกิจชุมชนโคเนื้ออาฟาร์ม ที่จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งมีสมาชิกเป็นคณะครูและคนในชุมชนได้ก่อตั้งขึ้น เพื่อเลี้ยงโคเลือดร้อยสายพันธุ์ต่างๆ และได้เข้าร่วมโครงการธุรกิจชุมชนสร้างไทย หรือที่เราทราบคือโครงการล้านละร้อย ซึ่งเป็นโครงการที่รัฐบาลได้ให้การส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรภาคปศุสัตว์ คิดดอกเบี้ยล้านละร้อยต่อปี คือ 1 ล้านบาท คิดดอกเบี้ย 100 บาทต่อปี ทำให้สมาชิกในชุมชนมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัว โดยได้เสนอโครงการเป็นโครงการโคเลือดร้อย ล้านละร้อย เพื่อเสนอเข้าร่วมโครงการ ซึ่งผลจากการดำเนินงานของกลุ่มประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ
สำหรับวิสาหกิจชุมชนโคเนื้ออาฟาร์มนี้ของเรามีสมาชิกที่เป็นคณะบริหารเนี่ยนะครับด้วยกัน 7 คนนะครับ ซึ่ง 7 คนนี้จะต้องมีอุดมการณ์และหลักการเดียวกัน คือเราก็รักสัตว์นะครับ แล้วก็ตั้งใจที่จะได้หารือกันสัตว์ทุกประเภทก็มีความสำคัญทั้งหมด แต่เราลงมติกันว่าเป็นโคเนื้อ แต่โคเนื้อที่เราเลี้ยงเนี่ยเป็นโคบราหมันพันธุกรรมแท้ หรือโคเลือดร้อยนะครับ โคเลือดร้อย ซึ่งเราได้รับโอกาสดีนะครับ ได้เข้าสู่โครงการธุรกิจชุมชนสร้างไทย ภายใต้รัฐบาลของท่านรัฐมนตรีช่วยประภัตรนะครับ เป็นโครงการที่ได้ยินกันคือโครงการล้านละร้อย กู้ 1 ล้านบาท ดอกเบี้ย 100 บาทต่อปีนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือหลักการการตลาดนำหน้าผลผลิต การตลาดนำหน้าผลผลิตในที่นี้คือว่าเราต้องมีผู้ที่จะเป็นผู้ร่วม MOU หรือทำบันทึกข้อตกลงทางการค้านะครับ เราก็ได้ทำข้อตกลงทางการค้ากับทศพลฟาร์ม หรือ TF Farm ที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งได้ขยายผลและได้รับการพิจารณาอนุมัติจากธกสอำเภอสังขะธกสจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ ต้องขอบพระคุณทางธกสที่ให้โอกาสตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งในสมาชิกวิสาหกิจชุมชนเนี่ยจะมีข้าราชการครูและก็พี่น้องชุมชนหรือเกษตรกรนะครับเข้าร่วม ซึ่งในเนื้อหา MOU ตรงนี้พี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่จะใช้หลักการในการกู้สินเชื่อในครั้งนี้สามารถที่จะเป็นคู่ MOU ร่วมกับวิสาหกิจของพวกเราได้นะครับ สามารถมาจด MOU ร่วมกับเราได้นะครับ ซึ่งโคที่เห็นนี่เป็นโค บราหมันพันธุ์แท้หรือบราหมันเลือดร้อยนะครับ ซึ่งมีความแตกต่างนะครับกับโคทั่วไป ซึ่งอัตราของการกินไม่ต่างกันนะครับ คือกินหญ้าเหมือนกัน แต่อัตราการโตนะครับ หรือการแลกเนื้อ หรือความสวยงามที่ชอบก็จะเห็นการพัฒนาการได้แตกต่างกว่า คือสร้างมูลค่าได้สูงกว่านะครับ นั่นคือหลักการของการเลี้ยงวัวเนี่ย ที่ทาง ธ.ก.ส. อนุมัติเนี่ยก็คือแผนการตลาดของเราค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะว่าวัวที่เรารับมาเนี่ยก็ท้องแล้ว 3 เดือน 3 เดือนขึ้นไป แล้ววัวเนี่ยส่วนใหญ่ก็ท้องที่ 9 เดือน เรามาเลี้ยงบวกลบอยู่ที่ 6 ถึง 7 เดือน ก็สามารถที่ออกลูก แล้วก็เป็นกำไรทันทีนะครับ ก็ทำให้อัตราการเสี่ยงในการกู้หรือการใช้สินเชื่อในครั้งนี้เกิดมรรคเกิดผลนะครับ ก็เลยนำเรียนให้พี่น้องเกษตรกรที่รักสัตว์ชอบด้านปศุสัตว์นะครับ ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ สามารถที่จะติดต่อพวกเราได้ที่วิสาหกิจชุมชนโคเนื้ออาฟาร์มครับ เบอร์โทรครับ 083 384 6776 ครับ ขอบคุณครับ
สำหรับคุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการต้องเป็นสหกรณ์การเกษตร กลุ่มเกษตรกร หรือวิสาหกิจชุมชน มีความพร้อมในการจัดเตรียมโรงเรือนเลี้ยงสัตว์อย่างเหมาะสม จัดหาอาหารสัตว์ให้กินอย่างเพียงพอตลอดระยะเวลาการเลี้ยง เพื่อให้สัตว์มีการเจริญเติบโตเต็มที่อย่างมีศักยภาพ ผู้เข้าร่วมโครงการต้องดำเนินการจัดซื้อจัดหาพันธุ์สัตว์ และปัจจัยการผลิตตามโครงการด้วยตนเอง นอกจากนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สนับสนุนสินเชื่อไม่เกิน 1 ล้านบาท ดอกเบี้ย 100 บาทต่อปี กลุ่มละไม่เกิน 10 ล้านบาท โดยเป็นไปตามเงื่อนไขของแต่ละโครงการ ส่วนเกษตรกรที่เป็นหนี้ NPL นั้นสามารถเข้าร่วมโครงการได้ โดยติดต่อที่ ธ.ก.ส. เพื่อให้ความช่วยเหลือในการแบ่งผ่อนตามระเบียบต่อไป สำหรับเกษตรกรสนใจที่เข้าร่วมดำเนินการต้องรวมกลุ่มอย่างน้อย 7 คน เตรียมเอกสารยื่นจัดตั้งกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนกับเกษตรอำเภอ จัดแผนทำธุรกิจเบื้องต้นของกลุ่ม เพื่อขอความเห็นชอบจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และ ธ.ก.ส. ตลอดทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดย ธ.ก.ส. จะเป็นที่ปรึกษาการเขียนแผนธุรกิจ เกษตรกรที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอทุกอำเภอ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประนน ไม้หอม ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ รายงาน